ดาวเคราะห์นอกระบบที่มีชื่อเล่นว่า Cha 1170-7626 กำลังเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในวงการดาราศาสตร์ด้วยการขยายเติบโตอย่างรวดเร็วและการกินกลืนวัตถุรอบๆที่มีปริมาณหมุนเวียนกว่า 6,000 ล้านตันวินาที นักดาราศาสตร์ต่างกล่าวว่าเหตุการณ์นี้เป็นสิ่งที่ยากที่จะพบได้แม้แต่ในดาวฤกษ์อายุน้อยแต่ที่นี้เป็นดาวเคราะห์นอกระบบ และยังมีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี 5-10 เท่า แต่เมื่อเราเห็นว่าดาวเคราะห์นี้กำลังกินกลืนวัตถุรอบๆอย่างรวดเร็วและมีการสร้างกระแสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างรวดเร็วจะทำให้เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ว่าดาวเคราะห์นี้อาจจะมีการกำเนิดที่คล้ายกับดาวฤกษ์แม้ว่าจะไม่มีดาวฤกษ์แม่ใกล้เคียงก็ตาม นักวิจัยได้ศึกษาแสงอัลตราไวโอเลตและแสงอินฟราเรดที่ปล่อยออกมาจากดาวเคราะห์ Cha 1170-7626 และพบว่ามีอัตราการเติบโตที่คาดการไว้แต่สัญญาณแสงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนแสดงว่าดาวเคราะห์นี้กำลังกินกลืนวัตถุรอบๆอย่างรวดเร็ว ข้อมูลจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ VLT และกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ช่วยให้ทีมวิจัยประเมินได้ว่าดาวเคราะห์ Cha 1170-7626 กำลังสะสมสารเร็วขึ้นกว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนถึง 8 เท่า พื้นผิวของดาวเคราะห์และวัตถุรอบๆก็ร้อนและสว่างขึ้นเช่นกันและยังมีจานรอบดาวเคราะห์เป็นไอน้ำที่ไม่เคยพบเห็นก่อนหน้านี้ นักวิจัยยังพบว่าดาวเคราะห์ Cha 1170-7626 ดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นประจำตั้งแต่ปี 2016 ซึ่งทำให้เราได้เห็นภาพรวมของการกำเนิดและพัฒนาของดาวเคราะห์นี้อย่างชัดเจน วิกเตอร์ อันเมนรอส อาบัตนักดาราศาสตร์จากหอดูดาวปาแลโมในอิตาลีกล่าวว่าเราได้ค้นพบดาวเคราะห์นี้เป็นครั้งแรกในกลุ่มดาวคามิเลียนก่อนหน้านี้และเราคาดว่ามีมวลขนาดใหญ่มากกว่าดาวพฤหัสบดีกำลังสะสมสารจากการดูดมวลสารที่อยู่รอบๆดาวเคราะห์นี้ อันเมนรอส อาบัตและทีมของเขาจะพยายามเจาะลึกดาวเคราะห์นี้อีกครั้งในปลายปีนี้เพื่อตรวจสอบว่าดาวเคราะห์ยังคงดูดกลืนพลังงานอยู่หรือไม่แต่เขากล่าวว่าการค้นพบเพียงครั้งเดียวไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับภาพรวมมากนักทีมวิจัยต้องการเก็บข้อมูลดาวเคราะห์นอกระบบมากขึ้นเพื่อประเมินว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนและนานเพียงใด และนี่คือข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ ดาวเคราะห์นี้มีการกำเนิดเป็นดาวเคราะห์นอกระบบหรือเป็นดาวฤกษ์ที่ถูกเหวี่ยงออกมา การกินกลืนวัตถุรอบๆอย่างรวดเร็วนี้จะมีผลกระทบต่อระบบดาวเคราะห์รอบๆหรือไม่ ความเป็นไปได้ว่าดาวเคราะห์นี้จะมีการกำเนิดเป็นดาวฤกษ์ใหม่ในอนาคตหรือไม่ ทีมวิจัยและนักดาราศาสตร์ต่างกันจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างมาก แต่เราเชื่อว่าการศึกษาและค้นคว้าต่อไปจะช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับดาวเคราะห์นี้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณคิดว่าดาวเคราะห์นี้จะมีการกำเนิดเป็นดาวฤกษ์ใหม่ในอนาคตหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้หรือไม่ มาบอกให้ทุกคนรู้ด้วยกันในกลุ่มคอมเมนต์